สวัสดีเจ้า วันนี้ทีมงานข้าวออเลิฟมาพบเจอผู้ป่วยที่เปิ่นมีปัญหาสุขภาพเรื่องโรคเบาหวานนะเจ้า ว่าเปิ่นกินแล้วสุขภาพเปิ่นดีจะไดเนาะเฮามาสัมภาษณ์กับผู้ป่วยกันเองเลยเนาะสวัสดีเจ้าปี้
สวัสดีเจ้า
ปี้จื้อหยังก็เจ้า
จื่อมาลัยเจ้า
ปีมาไลอยู่บ้าน
อยู่บ้านสมัยหมู่ 1เจ้า
บ้านสมัยหมู่ 1
เจ้า
ตำบล
ตำบลสมัยอำเภอสบปราบ
อยู่สบปราบเนาะจังหวัดลำปางเจ้า
เจ้า
ก่อนตีปีจะได้รู้จักข้าวออเลิฟเนี่ยปีมีปัญหาเรื่องเบาหวานแม่นก็
เจ้าเบาหวานสูงเจ้า
เบาหวานสูงสูงเท่าใดเจ้า
เจ้า สูง300กว่าเจ้า
300กว่า
เจ้า
ที่ผ่านมานี่ก็กินยาหมอ
เจ้า
มาตลอดแม่นก็
เจ้า
แล้วพอได้กินข้าวออเลิฟได้กี่วันเจ้า
ได้อาทิตย์หนึ่งเจ้า
ได้อาทิตย์
เจ้า
รู้สึกดีขึ้น
รู้สึกดีขึ้นเบาหวานก็ลดลงเจ้า
เบาหวานก็ลดอ๋อไปหาหมอ
เจ้า
หมอตรวจดูอ่ะค่ะเบาหวานลดลง
เจ้า
ลดลงเหลือเท่าใดเจ้า
เหลือ106เจ้า จาก300ปลายก็เหลือ106เจ้า
โอ้โหจาก300ปลายเหลือ106เจ้า
เจ้า
กินไปอาทิตย์หนึ่งเนาะ
กินอาทิตย์เจ้า
สุดยอดข้าวออเลิฟ ปีฝากถึงคนที่มีปัญหาเหมือนปีอะว่า
เจ้า
ลองชวนเป็นว่ามาดูแลสุขภาพ ด้วยสารอาหารแทนยาอย่างเงี้ยเจ้า
เจ้า ฝากถึงคนที่เป็นเบาหวานเจ้า ถ้าว่ามีปัญหาน้ำตาลสูงอย่างที่มันบ่ลดเนี่ยก็ให้มากินข้าวออเลิฟได้เจ้า เหมือนข้าวเจ้าเจ้า
เหมือน ข้าวเจ้าเนาะ
เจ้า
เหมือนปีมาลัย
หมอนัดอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์ละครั้งเจ้า แต่เดี๋ยวนี้นัด3 เดือนแล้วเจ้า
โอ้โหจากที่หมอนัดอาทิตย์ละครั้งนะเจ้าตอนนี้ยืดเวลาไป3 เดือน
3 เดือนเจ้า
จากข้าวออเลิฟนี่ถุงนี่หมดหรือยังนี่
ยังเจ้า ยังกึ่งเดียวเจ้า
กินถุงเดียวยังบ่หมดเลยเจ้าโอ้โห
เจ้ายังหมดเจ้า
สินค้าสุดยอดเจ้าข้าวออเลิฟช่วยเรื่องสุขภาพเบาหวานเนาะการันตีได้จากผลตรวจของเลือดแล้วก็ผู้ป่วยที่เป็น ยืนยันมาตัวเป็นๆเนาะเจ้าเนาะก็อยากฝากเชิญชวนคนที่มีปัญหาสุขภาพนะเจ้า มาดูแลสุขภาพกัน ด้วยข้าวออเลิฟนี่เจ้า ขอบคุณเจ้า
เจ้า